ราคาทองคำวันที่22 พฤษภาคม 2568 10:03 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น150บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ 51,450 บาท ขายออก 51,550 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 50,528 บาท 28 สตางค์ ขายออก 52,350 บาท มีการปรับทั้งสิ้น 4 ครั้งด้วยกัน นะครับ ปรับเพิ่มขึ้น ภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น150บาท ครั้งที่1 9:07 น.ปรับเพิ่มขึ้น100บาท ครั้งที่2 9:33 น.ปรับลดลง50บาท ครั้งที่3 9:45 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาท ครั้งที่4 10:03 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาท ภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น150บาท ขอขอบคุณจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่าน channel ได้เลยนะครับ